สวัสดีครับต้องบอกว่าน้องลิซ่าแบล็กพิงค์ตอนนี้กาลังเป็นที่นิยมในอินเดียอย่างมากเลยนะฮะเพราะว่าพอมีเด็กคนนึงหน้าคล้ายน้องลิซ่าเท่านั้นแหละครับก็เรียกได้ว่าลงข่าวทุกสํานักในอินเดียทีเดียวเรามาดูกันว่าข่าวอินเดียเขาเขียนว่ายังไงบ้างโดยเด็กคนนี้ชื่อว่าอายานะครับ mm hmm. เขาบอกว่าน้องอารยาเนี่ยหน้าตาเหมือนลิซ่าแบล็พิงคมาก มันก็เป็นไปได้เสมอนะถ้าเกิดคุณเดินไปบนถนนแล้วเนี่ยจะเจอใครสักคนที่หน้าคล้ายคุณจะมีคนหน้าตาคล้ายคุณประมาณ6คนบนโลกเมื่อมีวิดีโอของเด็กคนหนึ่งเนี่ยออกมาร้องเพลงชาติอินเดียแต่สิ่งที่ทําให้ทุกคนตกตะลึงก็คือเด็กคนนี้หน้าตาคล้ายลิซ่ามากนี่นะครับก็จะเป็นวิดีโอของเด็กคนนี้กําลังร้องเพลงชาติอินเดียแล้วก็มีธงอินเดียอยู่ข้างหลังก็เรียกได้ว่าการแสดงสีหน้าท่าทางออกมาได้น่ารักทีเดียวและแน่นอนครับเธอดูเหมือนน้องลิซ่าเวอร์ชันอินเดียสุด จนมีชาวเน็ตอินเดียหลายคนถึงก็อ้าปากค้างทีเดียวนะครับแล้วก็ให้ฉายาเธอว่าลิซ่าเวอร์ชันอินเดียมีชาวเน็ตจํานวนมากเลยหยิบภาพมาเปรียบเทียบกันระหว่างน้องคนนี้กับลิซ่าแบล็คพิงคแล้วเด็กคนนี้ดีกรีก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าพ่อแม่เขาเนี่ยก็เป็นถึงนักแสดงดังในอินเดียอีกด้วย นี่ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคนอินเดียเนี่ยชื่นชอบน้องลิซ่าขนาดไหนพอมีเด็กหน้าเหมือนปุ๊บก็คือเป็นข่าวทั่วอินเดียจริงๆนะฮะเปิดไปเว็บไซต์ไหนก็เจอพูดถึงในโลกทวิตเตอร์กันมาหาศาลจริงๆข้ามจากฝั่งอินเดียไปดูทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างครับหลายคนบอกว่าสาวคนนี้นักแสดงสาวคนนี้หน้าเหมือนลิซ่ามานานแล้วแหละเรียกได้ว่าเป็นแฟนผู้พี่เลยก็ว่าได้เธอคนนี้ชื่อว่านานะโคมาสึครับเป็นนางเอกของประเทศญี่ปุ่นนะเป็นอดีตหวานใจของจีดากอนเพื่อนร่วมค่ายวายจีกด้วยโดยหลายคนก็บอกว่ามีความลลม้้าาายยคึงกับซ Black ในหๆ เลโดยเฉพาะตอนไว้หน้ามานะฮะก็ถือว่าเป็นสาวนางเอกหน้าตาดีระดับท็อปของตัวญี่ปุ่นเลยสําหรับนานะโคมาซึเนี่ยเขาเกิด16กุมภาพันธ์ปี1996เริ่มเข้าวงการตั้งแต่อายุ12ปีเลยนะครับส่วนสูง168ซนติเมตรแหมก็สูงใกล้เคียงน้องลิซ่าจริงๆครับปัจจุบันอายุ25ปีเท่านั้นเองถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่เข้าวงการเร็วมากๆแล้วก็มีหลายคนบอกเลอเกินว่าน้องลิซ่ากับนานะนี่หน้าตาคล้ายคลึงกันคือพูดง่ายๆสวยระดับนางเอกทั้งคู่นั่นเองนะฮะไม่แน่นะในอนาคตหลังงจากทีี่นอซเปลย จากวงการเคป๊อปอาจจะก,กลายเป็นนางเอกสักเรื่องหนึ่งก็ได้ไประดับฮอลลีวูดเลยไหมก็ไม่แน่นะครับเพราะความนิยมของเธอ IG ติดตามระดับ72ล้านคนนี่ไปที่ไหนยังไงก็มีคนต้อนรับแน่นอนแถมท้ายด้วยเรื่องราวสุดยอดของน้องลิซ่าอีกนิดนึงครับล่าสุดเขามีการจัดอันดับ5ศิลปินหญิงเดียวเคป๊อปที่มียอดสตรีมบนสปอต i ฟายสูงสุดนะครับคือน้องลิซ่าเนี่ยอยู่อันดับ3นะครับอันดับ1 2เนี่ยจะเป็นไอวูกับแทยอนใช่ไหมครับยอดสตรีมระดับพันล้านเลยแต่ดูที่จํานวนเเพพลลงงงสิครับอย่า U 112 แยอยร้อยหนึ่งเพลงแต่ของน้องลิซ่ามีแค่3เพลงเท่านั้นนะฮะกับเวลาแค่4เดือนเท่านั้น3เพลงนี้ก็ประกอบด้วยมันนี่ลาลิสาและเอจีนั่นเองแล้วเวลาแค่4เดือนก็คือขึ้นมาอันดับ3แล้วนะครับนี่ถ้าปล่อยไว้อีกสระยะหนึ่งไม่แน่นะเธออาจจะขึ้นอันดับหนึ่งก็ได้หรือถ้าปล่อยมาอีกเพลง2เพลงอันดับหนึ่งแน่นอน100%ครับช่วงนี้ต้องบอกว่าหาตัวจับได้ยากจริงๆสําหรับลิซ่าแบล็คพิงคคนนี้และอย่างที่เห็นนะครับแค่มีคนหน้าเหมือนในอินเดียเท่านั้นแหละกเนนนรรแแสขขข้้าามมมวัมคืทุพฟอออ์งงิิดียจ อ่าเรียกได้ว่าชั่วโมงนี้คนอินเดียต้องรู้จักเธอเยอะขึ้นแน่ๆนะครับและถ้าเกิดคนอินเดียเหล่านี้หันมาสตรีมเพลงให้น้องลิซ่าไม่อยากจะคิดว่ายอดวิวจะถล่มทลายขนาดไหนตอนนี้ IG เธอก็อันดับต้น,ตน,ตนๆของเอเชียแล้วใช่ไหมครับแล้วก็คาดว่าอีกไม่นานเท่านั้นเธอก็น่าจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างง่ายดายนะครับคลิปนี้ก็รวบรวมข่าวดีของน้องลิซ่าอีกเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ